สวัสดีครับผม สวัสดีทักทาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้มาเที่ยวตลาด รถอ่าเครื่องบินนะครับผม พามาชมเครื่องบิน มาชม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะนี่
มันมัววะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตลาดนัดเครื่องบิน
โอ้ลืมเช็ดกล้อง
ตลาดนัดเครื่องบิน
อร่อยไหมพ่อไปรับแม่
รถรถเก๋ง เอ้ยรถก็ได้
กูไม่ได้ขายหรอกเออ
เขาจะจอด
หนึ่งสองสาม ไกลกว่า หนึ่งสอง
ไป
ไปถอยด้วยน่ะ เดี๋ยวดูก่อน
มามา
ได้เปล่า
คนมาหลายครับมื้อนี้ มาเที่ยวหลายครับมื้อนี้
เสียบ
ตลาดนัดเครื่องบิน
บอกแม่ โบหอมาถ่าย ไม่ได้มากับแฟนไม่ถ่ายหรอก
รถนะ
ต้องมากับแฟนก่อนค่อยจะถ่าย
นี่ ภาพบรรยากาศนะครับ นี่เครื่องบินจริงๆนะฮะ เซลฟี่ เซลฟี่
รอตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยกลับ
ยิ่งมีแสงยิ่งชัด
เที่ยวตลาดเครื่องบินกันครับผม
วันนี้มาขี่เครื่องบิน
ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นเขาหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาให้ขึ้นเหรอ จริงเหรอ
อะไร
หมดเวลาก็เป็นเหรอ เขาให้ขึ้นตั้งแต่กลางวันเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายยังอะไรอยู่
จะให้ป๊าไปถ่าย แซมไปถ่ายมาให้แน่เร็วๆ ถ่ายให้มันเห็นวันถอกวันที่นะไปถ่ายตรงนู้นระวังรถนะ
<laughs> เนี่ยนอนสองวันที่เหรอ
โอ้
แป๊บนึงขอที่ถ่ายรูป
ดื้อ พอพอพอไปไม่ได้ พอเอียงไหม ได้เรื่องมาดู
ใบพัด ใบพัดเครื่องบินนะฮะนี่
เออได้อยู่ กล้องไม่ไหวนะ
ดูใกล้ใหญ่มากเลยนะ พออยู่ดูดูข้างบนนี่ใบเล็กนิดเดียวนะ ไปเดินไปดูตลาดดิ เขาไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอ หมดเวลาเหรอ จะให้ขึ้นตอนไหนล่ะคนมาเที่ยวตอนนี้
ถ่ายรูป ไอ้ที่ถ่ายรูป
เหรอ
เออใช่ไหม
แบบรุ่นเก่าสมัยก่อนนะเหรอ ถ่ายรูปเหมือนเราเวลาเราไป
แกจ่ายก่อน
มึงต้องสแกนจ่าย
ตอน
แล้วเราสแกน
ตังค์
เหมือนเราไปเที่ยวห้างแต่ก่อนน่ะเหรอ
เออ
รูปสติกเกอร์อะไรน่ะเหรอ
ได้
ไปไปเดินไปไหนไปดูไปดูตลาดดิ โอ้ย ตลาดก็ไม่เยอะนี่ นู่นเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะฮะ ชมภาพ ไปด้วยกันครับ คือเครื่องบินนะ ใหญ่มากจริงๆเลยนะ อะไรนะกี่ตันนะเขาบอกสามร้อยกว่า รับน้ำหนัก ใหญ่จริงๆ
หลังสายแต่แล้วมันเอาลองเรียก
รองเท้าเหรอ
ใส่ไปทำงานใส่อย่างเงี้ยมันได้อยู่ครับเรียบร้อยดี
เหมือนของป้าปะ
มีรองเท้าให้ลองไหมหรือว่าใส่เลย
มีถุงเท้าหรือถุงนะคะกลัวรองเท้ามันเปื้อน
ถุงไง ใส่ถุงรองนะ
อ๋อโอ้ยลืมบอกไป
นั่นเอาที่รองรองเท้านั่นแหละถุงนั่นแหละ
นี่แหละ นั่งเลย นั่งเลย
นี่ไงน้องก็ใส่ข้างล่างตรงนี้ไปดิเออ
เออ
เขารุ่นของป้าปะ
ผมจะตึงเหรอ
จ่ายตังค์ให้ลูกด้วยนะ
ใส่คู่ไหนก็ได้
จ่ายตังค์ให้ลูกชายด้วยลูกชายบอก
อยากขายสามร้อยไม่ขายขายสองร้อยสิบพอ
อยากขาย ไม่สองร้อยเอาเลย
<laughs>
ก็เจ๊เนาะ
ไม่ต้องลองเหรอ เอาเลย
ลองดิเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้ก็คู่นั้นเอาไปให้
ตลาดนัดนะฮะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาเดินชมนะครับผม
คู่นั้นเอาไปให้น้องมิวคู่ใหญ่นะน่ะ
คู่นั้นคู่นี้คู่สี่สี่ถึงเท่าไหร่
นี่ลอง ซื้อรองเท้าก่อนนะครับ
เออสิแบบ
ไม่ใครจะไม่มาครับไปเชือกให้ครับนี่
คลายเชือกออกก่อนดิ
นี่ของเขาเลยสวยงามเอาในขาเขาไปไหน
นี่
รู้จะเออเออ
จ่ายสองร้อยเท่านั้นนะ
ได้
หัวเราะแกล้งแกล้ง
ใส่ได้คู่เดียวแล้วคู่นั้นใส่ไม่ได้หรอ
ได้เองใส่ได้คู่เดียว
ได้สีได้สี
เองใส่ได้คู่เดียวเออเราพูดแบบถึงกันเองดีนะ
ใช่ตอนนี้มันเหลือคู่เดียวแล้ว
เจอสีสวย
เพราะว่าบักไหนอันบักไหนมันตีนใหญ่ไง
สี่สองหรือสี่สามอ่ะ
สี่สิบสี่
เออ
สี่สี่ใส่ได้ไหมล่ะ
ได้อยู่
ได้ปะลูก
ได้ได้ตีนไอ้ใหญ่
ใส่ถุงเท้าไปบางไป
สี่สามสี่สี่อ่ะ
ได้ไหมถ้าครับอย่าเอานะครับแน่นอ่ะเดี๋ยวเพลงก็ยู่อีก
เดินที่เดิน
มันก็ยังไม่ไอเนี่ยดึงสายออกอีก
ครับแน่นมาเอาเสาหน้า
ไม่แบบถุงเท้ามัน
ใส่ใส่ถุงเท้าบางๆ เออไม่ใช่เองใส่ถุงเท้าสามวันละมันจะย่อนเองอัตโนมัติไม่ใช่
มันก็ยืด
<laughs>
เดี๋ยว
เป็นเรื่องปกติ
มันก็ยืดเอง
มันจะยืดครับเพราะมันเป็นหนังหมด
เราใส่ทุกวันนะ
ซอฟในหนังหมด Air Force soft หนังนะ มันเลยแพงนิดนึง
ก็ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ
มันมันมาถึงใจมัน
ว่าถูกใจ
ไม่ชอบเหรอ
ลองดูครับผม
ใส่ได้ปะล่ะ
ใส่ได้
ฮะ ไม่ได้มันแน่นบอก
ครับ
นะครับ
มันมันพับก่อนแล้วเนี่ย
รถแท้ครับ